สวัสดีครับ นี่คือ insight News รู้แล้วช็อก เธอคนนี้สุดช้ำรักครั้งที่สองเจ็บมาก เจอผู้ชายคบซ้อน สวยจึ้งอีกคนสำหรับโยชิ รินรดา มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2017 ยิ่งนับวันยิ่งออร่าพุ่ง สวยโดดเด่นไม่แพ้ใคร ล่าสุดเธอออกรายการ โดนเทเซมาที่แพท มีบางช่วงบางตอนเล่าเรื่องความรักในอดีต สุดช้ำเจอคบซ้อน เป็นคนที่โดนเทมาตลอด โดยเผยว่า รักในช่วงม.ปลาย เป็นรักครั้งที่สอง ซึ่งคบกับคนนี้ตนเจ็บ เพราะเขาคบซ้อน สิ่งที่ทำให้แตกหักกันก็คือ อีกฝ่ายพากิ๊กมาทำหน้าอกที่กทม บอกเป็นรุ่นน้องฝากเราดูแล เราก็อยากเอาใจเขา เลยช่วยดูแลให้ เหตุการณ์ที่โป๊ะเลยคือไปคลินิกกัน ผู้ชายแยกไปห้องน้ำกิ๊กเมาส์กับเพื่อนตัวเองว่าผู้ชายคนนี้จีบอยู่ ซึ่งกิ๊กไม่รู้ว่าตนคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว เป็นความรักที่เจ็บมาก แต่วันนี้เคลียร์ใจกันแล้วเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ